ผมเพิ่งจะซื้อหุ้นกับสวนน้ำขนาดใหญ่ และทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนฝันไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันคือเรื่องจริง ในที่สุดความฝันของเรามันก็เป็นจริงทุกคน
งั้นเราไม่เจ้าของสวนน้ำเราก็เล่นอะไรเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
อะ
บายบายอะไรเราจะให้เอ็นวอเตอร์พาร์ค
เดี๋ยวกูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย เยอะเม แต่ตอนนี้ผมเป็นผู้บริหารแล้วการที่คุณเนี่ยรู้จักผมคุณจะทำอะไรก็ได้ก็จริงแต่ว่าคุณควรที่จะขอผมก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ขอผมผมก็ซื้อหุ้นมาเสียเปล่าสิคุณเข้าใจไหม และเหตุผลที่เราซื้อสวนน้ำขนาดใหญ่นี้เป็นเพราะว่าเรามาขอใช้สถานที่นี้บ่อยมากเราได้สังเกตเห็นจุดที่ควรได้รับการบำรุงหลายจุดไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือว่าบนบกแผนการแรกของเราคือเริ่มแก้จากจุดที่ใหญ่ที่สุดก่อนก่อนที่ผมจะไปพูดอะไรต่อไปผมอยากจะบอกทุกคนก่อนว่าผมไม่ชินกับชุดนี้แล้ว แต่ว่า
เฮ้ยมันดูมีภูมิฐานอยู่นะ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีสติเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ
มันตื่นเต้นนะ
กับการใส่ชุดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นผู้บริหารนะครับแต่ว่าปกติผมก็จะกลับไปใส่ชุดกางเกงขาสั้นปกติตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโซนเด็กเล่นโซนเด็กเล่นเนี่ยผมเคยมาหลายครั้งแล้วนะถ้าทุกคนจำได้ทุกคนเคยดูเนี่ยโซนเด็กเล่นเป็นโซนที่คนน่าเล่นเลยแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือปัญหาน้ำเนี่ยมันเน่ามากมันอาจจะโดนชิงช่องนะครับเด็กเป็นเรื่องปกติไปสวนน้ำไหนไปสระว่ายน้ำไหนยังไงคุณก็โดนเพราะฉะนั้นเนี่ยในสวนน้ำนี้มันน้ำมันต้องสะอาดถูกต้องไหมครับเราได้เอาน้ำนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจะบำบัดใหม่นี่แค่โซนแรกอีกจุดหนึ่งที่เราระบายน้ำนะครับจากจุดบริเวณโซนเด็กเล่นเนี่ยมาไว้ก็คือจุดบริเวณตรงนี้ทุกคนจะลองเห็นด้านล่างน้ำมันค่อนข้างที่จะเน่าเห็นไหมครับปกติแล้วเนี่ยผู้บริหารเขาจะไม่ให้เห็นอะไรแบบนี้เราก็ตรงๆสบายๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการบำบัดและกลับมาเป็นอะไรที่มัน
ใช่
perfect เหมือนเดิมอยู่แล้วไง get ปะ
แก๊ส
และอีกจุดหนึ่งที่ไฮไลท์มากๆเลยครับก็คือจุดที่มันเป็นทะเลเทียมที่มีคลื่นนะครับเราจะอยู่บนชายหาดนั่งดูวิวทะเลที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมฮะนั่นนี่กำลังบูรณะใหม่นะครับให้สะอาดน้ำเพิ่มมาเยอะมากดูดมาจากโซนนู้นจุดบริเวณตรงนี้เนี่ยเราเอาเก้าอี้ออกไปด้านซ้ายทุกคนดูนะและเราถมดินใหม่เห็นไหมครับเป็นทางล้อเอาล่ะหลังจากนี้เนี่ยมันแน่นอน HI-END Water Park ของเราเดี๋ยวพาทุกคนไปคุยกับหุ้นส่วนแป๊บนึงดีกว่าผมพูดไปทั้งหมดนี้ทุกคนอาจจะมองว่าผมโม้ผมพูดไปเองผมมโนไปเองว่าผมเจ้าของสวนน้ำตอนนี้เนี่ยผมได้ลงทุนจริงๆและนี่คือพี่คิวเจ้าของสวนน้ำ Dino Water Park น่ากลัวไหมครับกล้องพี่คิว
กลัว ไม่ชอบถ่าย <laughs> ถ่ายไม่เป็น
ไม่เข้าใจ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเป็นหุ้นส่วนกันเรียบร้อยแล้วและผมมีสิทธิ์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่คิวในการปรับปรุงตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
แย่ ใช่ถูกต้อง
พี่พูดแล้วนะ สัญญาจับมือผ่านกล้องโอเค เราจะมีสัญญาในการเซ็นเอกสารร่วมกันและที่สำคัญคือคนที่เป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพี่แกด้วยขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ เฮ้ยมึงว่าช่วงนี้ราศีเรามันจับไหมวะอูจับไหมวะอู มันทำไมรู้สึกเป็นแบบใหญ่โตใหญ่โตวะ ว่าเราเป็นคนใหญ่คนโตปะ
แล้วมันของแช่ กูตื่นมาแล้วก่อนทำไมกูไม่ชินกับอะไรแบบนี้เลยวะไปทำงานดีกว่าพี่ไปสั่งเขาทำดีๆ
โอเค
จริงๆต้องไปช่วยเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เราจะทำการปรับปรุงสวนน้ำแห่งนี้ให้มันดีที่สุดเฮ้ยพี่แม่ ทำให้มันแรงกว่านี้ดิให้มันมีความตั้งใจหน่อยเฮ้ยไอ้แป๊ะรีบๆทำเขาเฮ้ยเปิดมึงอย่าโอ้ดิมึงอย่าโอ้ดิ
ทำอยู่
พี่เห็นอู้นะเดี๋ยวหักเงินเดือนเลยเนี่ยบอสท่าทางมันจะทำแรงกว่านี้อย่าให้มีแม้แต่เศษฝุ่นเล็ดลอดมาในสวนน้ำของเราได้มันต้องสะอาดที่สุดเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเฮ้ย
อะไรวะ
พนักงานเนี่ย ตั้งใจกว่านี้หน่อยเดี๋ยวไล่ออกเลยเนี่ยเฮ้ยคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ให้มันแรงกว่านี้มันแรงกว่านี้
พี่
อย่าให้มีแม้แต่เศษฝุ่นแม้แต่เม็ดเดียว อะไร
ตอนเนี้ย มึงต้องสงบสติอารมณ์ก่อนเลย
เฮ้ย
จากที่มึงกำลังมีภูมิฐานมึงกำลังจะบ้าอำนาจ
เฮ้ยนานๆทีมันได้เป็นอย่างนี้มันก็ต้องจัดเต็มหน่อย
เฮ้ยพี่ลองถอดเสื้อให้ดูได้ป่ะผมว่าตอนนี้เนี่ยการเป็นผู้บริหารจริงๆเนี่ยคุณต้องใช้งบประมาณให้น้อยที่สุดการที่เพิ่มพนักงาน1คนนั่นแสดงว่าต้นทุนจะเพิ่มมา1คน
ทำไมวะ
เพราะฉะนั้นอากาศมันร้อนคุณลองถอดก่อน
เฮ้ยมันจะไม่ดูภูมิฐานนะ
ลองถอดกางเกงให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ระดับผู้บริหารหลุยเลยนะหลุยนะกางเกงบาลองเซก้านะ200,000 200,000
ถอดไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเค
อะไรโอ้โห ไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์หรอ
พอทำไมเนี่ยอุ้ยอายเขาโอ้
โอเค ไม่ผมคิดดูแล้วเนี่ยตอนนี้
พนักงานเราอยู่กันเยอะนะ
คุณฟังผมก่อนตอนนี้คุณกำลังบ้าอำนาจผมเนี่ยเป็นหุ้นใหญ่กว่าคุณคุณหุ้นแค่ 10% เพราะฉะนั้น
ไปพี่ชาย
เอ้าเฮ้ยที่คุยกันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปสิเดี๋ยวถอนหุ้นเลยไป ไปเดี๋ยวกูไล่ออกเลยเนี่ย ผมวางแผนว่าจะเริ่มทำความสะอาดไปทีละโซนทีละโซนนะครับและคร่าวๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาทั้งหมด1 เดือน
ทำไมทุกคน
เราทุกคนก็ไปสวนน้ำชอบไป
ก็ไปสวนน้ำ
ไปชอบไปสวนน้ำ
แล้วชอบไปสวนน้ำ
ไปชอบไปสวนน้ำ
เล่น
เองรู้สึกยังไงที่เราได้มาเป็นเจ้าของสวนน้ำสักที
โอ้ยผมภูมิใจในตัวพี่ชายผมมากเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ได้หรือเปล่าแต่เองเหนื่อยมากเลย
ตอนนี้เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ผมเนี่ยใฝ่ฝันมานานแล้วที่จะเอาสาวๆเนี่ยใส่บิกินี่มาเล่นในสวนน้ำ
แต่นี่มันโซนเด็กนะเปิ้ล
ไม่สิไปตรงนู้น
อ๋อ ผมเป็นเจ้าของคุณก็เหมือนเป็นเจ้าของด้วยรู้สึกยังไงอะ
มัน เหนื่อยนะแต่ผมเหมือนจะได้ยินว่าเราจะทำสตูที่นี่ด้วย
อุ้ยบอกท้ายคลิป
อ๋อไม่ผมจะมาเล่นเกมอยู่นี่แหละ
โอ๊ย อ่ะผู้บริหาร สภาพ
นี่มันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น
นี่จุดเริ่มต้น
มันยังมีอีกหลายจุดมากๆเพราะว่าสวนน้ำที่นี่ใหญ่มากๆเราต้องสู้กันต่อไป
ใช่ เพื่อที่จะเปิดโซนต่างๆมันมีโซนยิบย่อยเยอะมากที่ผมอยากจะเปิดแต่ด้วยแหละครับทุกคนแค่มาบริหารแค่มาซื้อหุ้นโคตรแพงแล้วถ้าเกิดเราเปิดโซนหลักแล้วมีคนมาเยอะที่นี่เราจะมีกำลังทุนไปเปิดอีกโซนอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยผมโคตรอยากพาทุกคนไปดูเลยพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปต่อผู้บริหาร
ลุย
เหลือห้องน้ำให้ผู้บริหารด้วยนะ
ไปขัดส้วมกันไหมแก
ไปเอาเป็ดโตมา
20 วันผ่านมานะครับมันมีการพัฒนาไปนิดนึงยังไม่เยอะมากนี่คือรูปของผม
เจอโคตรเท่เลย
ใหญ่ได้ไหม
อ่ะฮะ
เป็นสวนน้ำนะครับด้านหลังมีไดโนเสาร์เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีโลโก้ Dino Water Park แล้วก็โรงเรียน HI-END High School ของเรานะครับ
เอ๊ะ
อลังการมาก
การกระโดดก็อย่างนี้
ยากให้คนเหมือน
ตอนนี้สวนน้ำปิดอยู่แต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เราเป็นเจ้าของแล้วเชิญครับ
ใช่แล้วเด็กเข้าชิวๆ
นี่คือโปสเตอร์อีกจุดหนึ่งของพวกเราโคตรใหญ่
โคตรน่ารัก
ใหญ่มากนะครับมันเป็นสวนน้ำที่ใหญ่เลยนะครับมีไดโนเสาร์ Dino Water Park แล้วก็มีบอสมีพี่กรณ์มีพี่แก๊สผมพี่เมย์แปะเราก็เอ๊ะปืนทำไมไม่มีคิววะ
เออมีคนดึงหนวดมันไปดึงคิ้วมันไปหมดเลย
ผมมีคำถามพี่เมย์ทำไมไม่ให้น้องฟองลืมตาหน่อยเวลาถ่ายรูปล่ะทำไมเขาหลับอย่างนั้นเราจะออกงานมีคนถามมาแล้วครับว่าอ้าวแล้วมากะลองอยู่ไหนเปิด
อะไรอ่ะ
มากะลองเหรอมากะลองอยู่ ผมให้เขาเด่นสุดเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวละครลับนะครับช่วงนี้ ตอนนี้พวกเราคิดถึงมากะลองมากเหมือนกันนะครับคิดถึงเหมือนที่ทุกคนคิดถึงแต่ประเด็นก็คือมันมีหลายอย่างนะครับมันเกิดภาวะที่มันเรียกว่าเครียดเราก็ไม่ได้แบบไปบังคับเพื่อนของเรานะครับให้แบบต้องมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาอยากจะพักผ่อนผมก็ให้พักผ่อนเต็มที่ให้โยเจลลี่ติดฟัน นะรีบกลับมากินเหรอ โอเคแล้วถ้าเกิดทุกคนอยากกินไฮโยเจลลี่เหมือนพี่กรณ์แล้วก็พี่เมย์สั่งได้ทางสแกน QR code นี้ได้เลยนะครับมี3รสชาติมีรสองุ่นบลูเบอร์รี่แล้วก็รสโคลา Oh my god ผมจะเดินทางไปเร็วๆนี้ที่กรุงเทพนะครับแล้วให้ยูทูบเบอร์ทุกคนลองชิมดูเชื่อไหมทุกคนจะตอบว่าอร่อยมากโดยที่ผมไม่ได้เตรียมนะลองดูที่ TikTok อูจุนได้เลยไปสั่งกันนะครับมีทุกช่องทาง IG TikTok แล้วก็ Lazada Shopee ไปกันเถอะข้างในไหม
ไปเร็ว
เอาเขาไปด้วยไหมเนี่ย
เอาไปตรงไหน
ให้เขาพักอยู่แถวนี้ก่อน
เดี๋ยวให้ช่างมาแปะ
เฮ้ยน้องกรีนฝากดูแลข้างหน้าด้วยนะถ้าใครเข้ามากัดมันเลย
เดี๋ยวนะคุณเรียกเขาว่าอะไรนะ
น้องกรีน
ผมขอเตือนก่อนว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาตอนที่มันปิดแล้วระวังน้องกินกัดแล้วกันนะครับคุณควรจะแบ่งผมบ้างนะมันจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
คุณก็จะต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆ
ไดโนเสาร์จะกัดปืนแล้ว
ข้างในมีสตูดิโอที่เจ๋งมากเลยทุกคนจะต้องสนใจมันผมบอกเลย HI-END Dino Water Park เสียงดังแค่ไหนก็ได้
โอ้ยเหยียบ
อะไร
น้องกรีนกรีน 01
อุ้ยอีกแล้วน้องกรีน01เหรอ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยน้องไป
คุณเห็นอะไรเขียวไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่คิดแล้วว่าวันหนึ่งมันจะเป็นที่ของเราจริงๆ
นี่แหละมันคือ Wonderland
อะไรกันสนุก
มีจุดนู้นจุดนี้นะครับเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายจุดนู้นจุดนู้นนะครับกำลังค่อยๆเปิดไปเล่นไปเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ ผมจะพาทุกคนไปดูมันกำลังสร้างอะไรบางอย่างที่โคตรเจ๋งเลย
เห็นแล้ว
นี่คือร้านไฮเอ็นชาที่เรากำลังจะสร้างขึ้นนะครับ
ตีไม้ไผ่อ่ะ
มันจะเป็นธีมวิวทะเลบนนี้เนี่ยมันจะมีฟางนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ที่สวยมากมีไม้ไผ่เป็นลาย
ขายที่สวนน้ำได้
แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวกับเสียงมากเลยคือธีมเนี่ยมันจะเหมือนทะเลเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีคลื่นทะเลนะครับน้ำใสๆพัดโซกโซกโซกมานะครับไฮเอ็นชาเปิดตรงนี้เวลาเล่นน้ำเสร็จร้อนๆคุณจะกินอะไร
ไฮเอ็นชา
แค่นี้ยังไม่หมดทุกคนมานี่ก่อน ถ้าทุกคนหันไปมองตรงไปตามผมที่ผมดูทุกคนเห็นอะไรไหม
โอ้
โล
มีโล่ด้วย
นั่นคือสตูดิโอใหม่เราไปดูกัน เป็นยังไงสตูดิโอเราเฮ้ยเป็นไร
อะไรวะเนี่ย
ผู้ชายอะไร
ทำไมทูจ้าเหรอ
ผู้ชายใหญ่
เอาพี่มากระลองมาแปะตรงนี้ เอาไปไว้ข้างบนน่ะ
อันนี้โลยูทูบของเราที่เอามาจากสตูดิโอ
ก็ว่าอยู่หายไปไหน
เอามาตั้งตรงนี้แล้วมันยึดเหล็กไว้ตรงนี้จุดบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วแสดงความเป็นยูทูบเบอร์ของพวกเรา แล้วก็จะมีป้ายโลโก้ให้อะไร
ไปอ่ะ
อะไรวะ
นั่นน่ะ
พี่แกนมาก่อนนี่ว่าตึกนี้มันเป็นตึกที่ใหญ่โลโก้เราก็ไม่แพ้กันนะครับหลากหลายสีสัน colorful ด้านบนเป็นไงบ้างวะพี่
ใหญ่มากกว้างมากเราเห็นทั้งหมดสวนน้ำเลยโคตรสวย
กูขึ้นไปดู
เราก็ไปดูวิวกันไปเลยกันพี่ก๊อตเดี๋ยวพี่ก๊อตเสียอะไรอ่ะหมูว่ายน้ำเหรอ
เราเล่นน้ำ
เราสามารถที่จะประดิษฐ์อะไรก็ได้ด้านล่างนี้นะครับอุปกรณ์ที่เรา DIY เพื่อทำคอนเทนต์โถงใหญ่มากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้สกปรกเลยแหละเราเคลียร์นะครับค่อยๆเคลียร์ไปทีละโซนขึ้นบันไดของเรามานี่ทำความสะอาดแล้วนะตอนแรกโคตรสกปรกอันนี้ชั้น2เดี๋ยวพี่ขึ้นไปแป๊บนึงนะทางนี้เนี่ยจะเป็นที่ดูวิวนะครับทุกคนเอาไว้อาจจะนั่งทำที่นั่งเล่นเก็บเลโก้ของเราเนี่ยก็จะมาเก็บตรงนี้เห็นไหมครับและตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำอะไรได้อีกหลายอย่างมากๆนะครับอาจจะเป็นห้องปาร์ตี้คาราโอเกะหรือว่านั่งเล่นคุยกันนะครับเฮ้ย ขนาดชั้น2ยังมีสวยขนาดนี้เลยไปดูชั้น3กันอุ้ยตื่นเต้น ผมเห็นแต่ในรูปนะครับช่างเอ้า โอ้โห เอายังไม่ได้ติดผ้าม่านนี่โถ่เอ้ย
รู้สึกถึงความแบบหล่อเท่ไฮโซแบบว่าแบบเป็นแก๊ง HI-END แบบบอสบอสอะไรเงี้ย อย่างนั้นอย่างนั้น
ข้างนอกลมเย็นมากเลยอ่ะ
ทุกคนต้องใจเย็นๆก่อนเอาล่ะผมจะรีวิวให้ทุกคนฟังทีละนิดนี่คือแอร์นะครับที่เรามาติดไว้เอาทำไมเปิดไม่ติดวะ
แล้วกดตุ่ม
โอ้โห
มันเปิดตรงไหน
เราขึ้นไปเนี่ยคัดเอาเนี่ยปึ๊บเปิดดิปึ๊บเอามันยังไม่มีไฟเลยจะเปิดทีนี้
มันไม่มีหลอดไฟสักกระดวง
เป็นยังไงสตูดิโอใหม่เรา น่าอยู่ไหม แต่ห้องนี้ทุกคนสังเกตไหมว่าแม่งโคตรใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะแยกส่วนผมจะติดผ้าม่านเป็นสีแดงนะครับคั่นไว้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแอร์มันจะออก
มันลงหนัง
ใช่เราจะทำธีมโรงหนังบอลพูดอยู่ แต่โซนที่ก๊อตก็มีเหมือนกัน
จริงเหรอ
พอออกประตูตรงนี้มาปั๊บจุดบริเวณตรงนี้มันเป็น outdoor เห็นไหมมันไม่ได้ติดฝ้าตรงนี้มันจะเป็นอะไรให้ทาย
เป็นห้องครัว
นั่นไง
ใหญ่เลย
ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งทำไมเวลาคุณดีเจคุณชอบเต้นนะคุณกอกี แล้วเราจะทำอาหารจุดบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน outdoor ได้เราเปิดมาแล้วระบายอากาศออกไปนะครับทีนี้วิว ไหน
ต้นเนี้ยสี่เหลี่ยม
เอาไม่ขอเหรอ
อ่ะมีขอได้ไหม
ขอไปทำอะไร
ขอมาเอาโต๊ะมาปู
แล้วทำไมไม่ไปอยู่ในห้องแอร์
ไม่อยากมีห้องเป็นสีชมพูอ่ะ
ก็ทำข้างในห้องแอร์อยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
ทำไมชอบแปลกแยก
ไม่แตกแยกแต่อยากแตกต่าง
บางทีผมก็ตามเขาไม่ทันแต่ไม่เป็นไรเราออกไปดูที่ระเบียงกัน โอ้สวย
วิวตรงนี้ดีมากเวลาแบบผู้ชายมาเล่นน้ำเราก็จะเห็นเขาเนี่ยวนตรงเนี้ย
แล้วจังหวะที่เขากวัดแกว่งอะกวัดแกว่งอะ
เออใช่
พี่ก็หันไปดีใจไอบอลไอบอลมันไม่อยากดูเอาวิตา
บิกินี่นี่ผมจองตรงนี้เลยงานผมอยู่ตรงนี้
จังหวะที่แบบ
สไลด์แล้วเกงในหลุดโอ้โห
อีกประมาณ 7 วันผมคิดว่าสวนน้ำ HI-END DINO WATER PARK เนี่ยจะเปิดให้ทำการได้แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องรอซ่อมแซมอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วก็รอ HI-END ชาเปิดด้วย
แล้วตรงนั้นบนเวทีร้องเพลงได้ไหม
ได้สิ
ได้ด้วย
แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดคอนเสิร์ตกันที่ด้วย fan meet หรือเปล่าใช่ปะโอ้โหอีกนานเลย ปีหน้านะครับรอดูกันแต่ประเด็นก็คือ วันนี้เราเล่นน้ำไม่ได้เรากลับกันเถอะปะ
โอเคได้
เล่นน้ำอ่ะเล่นน้ำก่อนไม่ได้เหรอดูโอเคผมให้สิทธิพิเศษกับคุณ
หยุด ดีนะครับเนี่ยที่ผมหยุดช่วยชีวิตพี่แกไว้ทันไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่แกจมน้ำได้เลยอะ แต่อะไรนะครับท่านผู้ชมทุกท่านอยากเห็นต้นตกเหรอจะดีเหรอครับผมอุตส่าห์ช่วยเขาแล้วนะ งั้นก็ได้ครับ <laughs> ผมทำให้แล้วนะครับ
แล้วอีก7 วันเจอกัน
7 วันผ่านไป
วันนี้วันสุดท้ายที่น่าจะถ่ายนะครับรีวิวอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรอกน่าจะได้ประมาณแค่ 30% นะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องจัดการเบื้องหลังเวลาคุยกันเวลาประชุมงานโอ้โห ยากมากเราก็เลยจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำนะครับแต่วันนี้ฝนมันตกไปแล้วบอยกับพี่ก๊อตมันอยู่ด้านหลังดูได้ดิ จริงๆอยากไปดู HI-END ชาว่า HI-END ชาเนี่ยใกล้เปิดหรือยังเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเปิดสวนน้ำ HI-END DINO WATER PARK เนี่ยเป็นวันแรกนะครับก็มาเจอกันได้ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ใครที่เป็น TikToker หรือว่า creator ช่องทางไหนอ่ะมาใช้สวนน้ำ HI-END DINO WATER PARK เราได้นะครับเพราะว่ามันจะสนุกมากมันจะเจ๋งมากนี่แค่พูดนี้ยังตื่นเต้นเลยอ่ะแล้วลองคิดภาพดูตอนแรกที่ผมไปดิวเสร็จเดี๋ยวว่าสวนน้ำนี้มันจะเป็นของพวกเราแก๊ง HI-END อ่ะ มาถึงแล้วครับไม่มีคนเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับเราจะเปิดให้บริการวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกไปดูความเรียบร้อยก่อนเพราะว่าเราเปิดเป็นบางโซนด้วยนะ Come on let's go baby เอ๊ะเดินผ่านที่ไร
สวยแล้วคนนั้น
โอ้ยคนไหนคนนี้เหรอ
ใช่สวยมาก
ภูมิใจภูมิใจ Oh my god ทุกคนดูผมดูผมของผมเนี่ยดูผม มันเหมือนแบบอยู่ทะเลมากอย่าเพิ่งลงไปใจเย็นๆก่อนเราจะรอเพื่อนกันก่อนสิ exclusive ขนาดไหนคุณคิดว่าน้ำแบบนี้น่าเล่นไหม
น่าเล่นดีสีสันสดใส
ผมสามารถทำให้มันน่าเล่นกว่านี้ได้นี่เป็นการของเราทำการแทงมือแล้วจะเข้าได้แทงมาโอเค มันจะมีระบบแผงควบคุมอยู่ด้านล่างนี้ปกติแล้วถ้าเกิดผมมาหรือน้องๆอยากมามันจะเปิดเป็นช่วงๆนะครับแผงควบคุมเครื่องตรงนี้ข้างบน maintenance เอาล่ะระบบวิธีการก็คือง่ายๆดึงขึ้นมากด reset เราดูเครื่องนั้นทำงานยัง ยัง รอก่อนสิ สถานะต่างๆ ปกติไม่ระเบิดแล้วเรา มากดเครื่อง maintenance ตรงนี้เราจะต้องดูว่ามันทำงานปกติหรือเปล่า เอาล่ะนิ่งกิ๊บ จะได้เล่นไหมเนี่ย เย้ เนี่ยมันขยับเลยนะครับเรามาที่ออฟ รอเครื่องจักรหยุดทำงาน
โอ้ยระบบโคตรเจ๋ง
ใช่
อยากเล่นคลื่นแล้ว
หยุดแล้วอันนี้แค่ส่วนหนึ่งหลังจากนั้นเรากดรีโมท เอาล่ะ
อะไร
เครื่องทำงานแล้ว ไป let's go
มาจากไหนวะเนี่ย
เนี่ยเครื่องนี้มันจะทำงานแล้วเนี่ยปาไปเร็วๆเร็วๆ
เขาไม่ได้แลกบัตรเข้ามาได้ไง
โอ้โหดูมันหยุ่มหยำดิครับทุกคนเหมือนเจลลี่เลยอ่ะ เฮ้ยเจ้าเหมือนเจลลี่ว้าว เฮ้ยไปอยู่ด้านนั้นได้ไงอันนั้นเป็นเวทีนะครับเราอาจจะมีแฟนมิตกันในอนาคต ไม่ได้ยินคุณเลยคุณพูดอะไรผมไม่ได้ยินอะไรเลยคุณต้องลงมาเอ้า ลงไปแล้ว ลึกไหมเนี่ย เฮ้ยใครว่ายน้ำไม่เป็นไปเอาห่วงยางเอาล่ะจริงๆแล้วเนี่ยในสวนน้ำ HI-END DINO WATER PARK ของเราถ้าเกิดมีเด็กมาเล่นนะครับผมจะไม่ให้กระโดดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะเขตน้ำลึกเราจะโดดไม่ได้มันจะมี safeguard อยู่แถวนี้บอลไปแล้ว แก ทุกคนมาอยู่รวมกันไว้มีฉลามอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวฟ้าผ่าเหรอ ฟ้าผ่าเฮ้ยทุกคนมานี่หน่อยมากอดคอกันร้องไห้หน่อย HI-END DINO WATER PARK ของเราที่ถือกำเนิดขึ้นแล้ว มองไปนู่นนี่ ที่หน้าต่างตอนนี้ทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันมีแสงออกมาผมไม่รู้ว่ายังไงนะผมเพิ่งมาถึงเองไปเข้ามาก่อนแล้วไฮเอ็นชายยังไม่ได้ไปดูเลย
บ้านจะมีคาราโอเกะข้างในก็ได้นะ
ถ้าเกิดคุณอยากมีเราก็จัดให้
เกมเล่นเกม
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งไม่สำคัญไม่สำคัญยืนไว้อะไรให้กับมากะลองก่อน ทุกคนครับตอนนี้มากะลองเนี่ยเป็นภาวะทุกคนถามมาเยอะมากเขายังไม่พร้อมที่จะมาอยู่เบื้องหน้าแต่เขาก็ยังมีแบบแวบๆอยู่เบื้องหลังอยู่เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะเป็นกำลังใจไม่ทิ้งกันใช่ไหม จะเห็นรักกันไหม
เข้ามาผมจะโชว์กายกรรมให้ดู
แต่สักวันหนึ่งผมเชื่อเฮ้ยทำได้ไงวะถ้าเกิดมากะลองดูคลิปนี้อยู่พี่เป็นกำลังใจให้และน้องจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ
ทุกคนรักมากะลองมากๆจะรอวันที่มากะลองพร้อมแล้วก็กลับมาสร้างความสุขกับเราทุกอีกครั้ง
ผมขอถามหน่อยว่าระหว่างมากะลองกับไฮโยเจลลี่คุณเลือกอะไร แล้วคุณเดี๋ยวแล้วไม่รักมากะลองเหรอ
เอาใหม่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 
ระหว่างมากะลองกับไฮโยเจลลี่เลือกอะไร ตอแหล ไหนชวนเพื่อนๆยูทูบเบอร์ creator มาเที่ยวสวนน้ำของเราหน่อยเร็ว เดี๋ยว Epic Time my mate nate SPD อุ๊กเอิงยดา
พิมพ์ไล
เราเพิ่งไปเจอมา
แม่คำสิง
คิวเทโอป้าพี่ทุกคนเลยนะครับที่ไม่ได้พูดนะครับถ้าคุณได้มาอีสานพ่อแม่พี่น้องของพวกเราทุกคนยินดีต้อนรับแบบอบอุ่นเข้ามาเล่นกันทำอาหารกินได้หรือว่าอยากได้อะไรที่แบบพิเศษเราก็พร้อมที่จะจัดให้
แม่ใส่ชุดว่ายน้ำมาเล่นด้วย
แล้วมันจะใส่บิกินี่ไหมอ่ะ
ไม่ใส่
ทำไมอ่ะ
มีชุดใหญ่อ่ะ
จริงๆแล้วมันจะมีฟางอยู่บนอุ้ย
พ่อพา
ใช่ว้าว นี่ก็เป็นคลื่นน้ำใสนะครับมองได้เลยนะใสไม่เขียวนะครับเพราะว่าเวลาผมมาเล่นเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันเขียวผมจะรู้สึกไม่ดีแล้วก็เรากำลังติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ใต้น้ำนะครับเพื่อที่จะจับว่าใครฉี่ในน้ำจะมีการปรับด้วยนะเพราะว่าเพื่อให้แบบคนนักท่องเที่ยวมาแล้วน้ำใสที่สุดตลอดอินฟราเรดจับความร้อนนะครับถ้าเกิดมันมีความร้อนขึ้นมาองศามันจะเตือนแล้วก็อาจจะต้องปรับนะครับเพราะว่าห้ามทิ้งช่องในน้ำนะครับเราทำเป็นแนวชาวเกาะมันก็เลยจะออกเป็นแนวไม้ไผ่เสาร์นี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ก๊อตเนี่ยมาละเลงอาจจะไปลงใน TikTok อูจุนมันอินเดียพวกลายแบบลายต่างๆให้เอ็นชาอาจจะมาเขียนติดป้ายชิวๆไว้ตรงนี้แล้วอู้นี่ไงมาแล้วคืนนี้ฝากด้วยนะครับ พอเข้ามาเคาน์เตอร์ก็
บอย
อีก2 วันเสร็จ
อีก2 วันเหรอครับว้าว โอเคอาจจะต้องรออีก2 วันครับช่างบอกลูกค้าจะเดินมาจากบริเวณตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อเลยแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรปิดทึบจะปลอดโปร่งเป็นฟางเห็นคลื่นทะเลและชายหาด
พี่อู
อะไร
ไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่า
ก็จัดไปสิ ไปเลยดูหน่อยดิน้องรักพี่ไปกรุงเทพมา1 อาทิตย์คิดถึงพี่บ้างไหมเฮ้ย
ถึงมากเลย
มันเป็นโควิดไม่ได้ไปด้วยสนุกมาก
อยากไปมากเลยดู
เพราะว่าไปดูไอ้บอสต่อยไอดอลไฟมาไงล่าสุดอ่ะแล้วน้องไม่ได้ไป
เพิ่งหายแล้วมันหอบ
ดีใช่ไหมแต่ดีใช่ไหม
แต่ดีขึ้น
โอเคติดตามมิสเตอร์ไปด้วยนะครับ ไปเราไปเล่นจุดบริเวณตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมพาเปิดให้โซนนั้นก็สนุกจุดบริเวณตรงนี้เป็นอุโมงค์สไลเดอร์นะครับ3ระดับนะครับออกมาจากอุโมงค์สไลเดอร์ขั้นที่1แล้วก็ลงมา2นะครับแล้วก็ฟูลงมาเลยซึ่งอันนี้อเมไม่กล้าเล่น
เล่นนะไม่เล่นครั้งนึงแล้วมันกลัว
ไม่เป็นไร
ผมจะไปอยู่ตรงนั้นให้กำลังใจนะ
ได้ใหญ่ โอ้ ระหว่างสวนน้ำนี้กับไฮโยเจลลี่คุณเลือกอะไร
ไฮโยเจลลี่
เราต้องการจะเข้าเซเว่นนะครับอีกประมาณเรา plan ไว้ว่าอีก12 เดือนเลยนะมันอาจจะดูยาวหน่อยหรือว่าอาจจะอีกแค่6 เดือนมันแพงมากที่เราไปคุยใช่ไหม
ใช่มันแพงมากทุกคนคือตอนนี้เรายังไม่มีเงินที่จะเอาเข้าเซเว่นได้
ไม่โคตรแพงนี่หลายๆคนนะครับบอกว่าพี่อู๋เอาเข้าเซเว่นหน่อยเข้าเซเว่นผมอยากเอาเข้ามากแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วเราก็ต้องเก็บ stat ว่ายอดขายอะไรต่างๆอย่างแต่ว่ามันเจ๋งมากทุกคนให้การตอบรับดีมาก
เข้าเหรอเนี่ย
อะไร
เอายังพอแล้วมา
เอาอะไรคุณต้องเดินขึ้นไปบนนั้น
โอ้โห
อะไร
ไปดิไป
ผมมีแล้วน่ะ
งั้นลุยเลย
เราเดินทางขึ้นมาถึงแล้วแล้วผมจะเปิดไฟตรงนี้ให้กับพวกคุณทำไมคุณไม่เปิดไฟกันล่ะฮะ
มาสวนน้ำไฟมันก็สว่างเองไง
ขอให้คุณโชคดีผมจะส่งผู้กล้าไปก่อนคุณนั่นแหละ
ลองก่อนเหรอ
3 2
เดี๋ยวนะผมบอกก่อน
อะไรก็จะไป
ตอนนี้เราไม่มี safeguard ปกติเราจะมี safeguard ให้เพราะฉะนั้นดูแลชีวิตของตัวเองนะไปไป let's go let's go อะไรวะ บอสไปแล้วคนแรกเลยโอ้โห คุณ3คนลงแข่งกัน3คนนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะรอด้านล่างก่อน
ได้เลย
ไอ้อย่างนึงผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ไอ้นี่เนี่ยมันจะลงไปได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวตูดจะถลอก
ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
ผมขอวางไว้ตรงนี้นะผมไปถึงด้านล่างคุณค่อยเริ่มนะโอเคไหม
โอเคครับ
แต่ให้เดานี่คือพี่ก๊อตชนะขาดนะ
อุ้ย
ทำไมอ่ะน้ำหนัก
ไม่แต่พอลงไปมันจะมีแรงต้านน้ำเว้ยมันจะชะงักเลย
มันอยู่ที่ช่วงท่าและลีลานะ
รอก่อนนะ อ๋อมันไม่ลื่นถ้าเกิดเราไม่มีโฟมนะครับมันถูกออกแบบมาแบบนี้ โอ้ my god เหมือนพี่พูดอยู่ด้านหลังกูเลยอ่ะเสียมันมาผมทำแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ย มันลำบากกันโอ้ผมเจอทางออกแล้ว ในที่สุดผมก็ออกมาได้เหนื่อยมากเลย <laughs> ผมจะไปแล้ว อู้ มันช้ามากเลยให้ตายเถอะซาร่า มันช้าสุดๆไปเลย โอ้ my god มันช้าแล้วมันเบามากถ้าไม่มีโฟมตอนนี้พี่แก๊สไอ้แป๊ะแล้วก็พี่ก๊อตจะแข่งกันคุณคิดว่าใครลงมาเร็วสุด
พี่ก๊อต
เขาออกพร้อมกัน
อะไรอ่ะ
ของผมมันมาทีหลังนะไม่ต้องตกใจ
ไอ้แป๊ะ
ผมพี่แก๊สละกัน
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย ลบ
มันอยู่ทางกลางสนามมอโต้จีวีอ่ะ
นอกจากพี่แก๊สจะมาคนแรกแล้วพี่แก๊สยังไกลสุดด้วยนะ
กลัวไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้ว จุกมาก
จุกใครอ่ะ
น้ำมันตีแบบ
พี่ก็แชมป์มาครับน้องๆ
ที่สองอ่ะ
เห็นกับตาเลยเต่าบินเมื่อกี้
จุดสุดท้ายแล้วผมอยากจะพาทุกคนมาดูกับสตูดิโอเวอร์ชันแรกของเรานะครับนี่อาจจะเป็นแค่ 10% เท่านั้นน้องๆไม่ต้องหลบได้นะนี่แค่มารีวิว ไม่ต้องหลบ กลัวกล้องเหรอ แล้วแต่งเป็นธีมโรงหนังนะครับบรรยากาศดีมากมีไฟแต่งแต่ที่จริงแล้วไฟมันควรจะอยู่ข้างบนนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ติดว้าวมีฟ่านๆด้วยแก๊งหมี น่ารักมากเลยอันนี้ที่นอนเราเหรอให้ตายเถอะ ทำไมมัน
ตอนนี้คนนั้นเราไม่มีตังค์เหลือแล้วพี่
มันมีเวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งกันเพิ่มอันนี้คือบุคคลสำคัญในช่องเราใช่ไหมเนี่ย โอ้โหคอลัมน์อันนี้เป็นแนวธีมโรงหนังนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีโปรเจคเตอร์ในอนาคตอันนี้อะไรอ่ะ
คอม
โอ้โหตัวคอมทั้งสตูเราใช้เครื่องเดียว ต่อแถวกันตัดต่อมีโต๊ะพูลด้วยนะครับมีน้ำให้กินนะครับแล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยสามารถทำได้จริงนะครับอันนี้ป๊อปคอร์นนั่งกินกันอยู่ในนี้เราก็มีไฮโยเจลลี่ผมจะไปถุงหนึ่งให้เพื่อนเรามันสวยพอสมควรเลยใครเรียกผมว่าไง เอาเปล่าคุณจะเล่นคุณเล่นเลยเดี๋ยวผมไม่เล่นแล้วเดี๋ยวผมรอดูตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมรอคุณดูคุณตรงนี้คุณลงมาเลย
ไปดิ ก็ไปเลยผมจะรอเพื่อนๆเราก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับให้ดูบรรยากาศฮะจริงๆแล้วมันควรจะเปิดไฟทุกจุดเลยไม่ใช่แค่จุดนี้นะครับควรจะเป็นจุดนู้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 นนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้จะมีดนตรีมาเล่นนะครับแล้วก็มีผู้คนเดินมาสนุกสนานมากมายเหมือนเราสร้างเกมเลยเหมือนเราเล่นเกมเลยนะครับแต่นี่คือชีวิตจริงผมไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าตอนเด็กๆคือผมไม่ค่อยมีเงินนะครับคือจริงๆถ้าใครติดตามจะรู้ว่าแม่ผมเสียนะครับแต่ว่าเวลาผมท้อผมจะเอากำลังใจคือแบบคิดว่าในเลือดเนี้ยมีแม่ของผมอยู่เพราะว่าแม่ผมเก่งมากผมเวลาผมท้อผมก็จะนึกถึงแม่ตลอดนะครับอยากจะขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อป้ากับม้าแล้วก็เพื่อนๆ HI-END ในสตูดิโอทุกคนเพื่อนๆที่มีน้ำใจรอบข้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่สำคัญที่สุดเลยน้องๆส่วนใหญ่ที่ดูอยู่นะครับขอบคุณมากๆมันเป็นพลังบวกแล้วทำให้พี่แบบอยากเล่นอยากเอาอีกอยากเอาให้มันสนุกขึ้นอีกไปเรื่อยๆอันนี้นานๆทีพี่จะพูดเพราะว่าเราเติบโตมาเราอยู่ในจุดที่ผมควรจะพูดอะไรอย่างนี้สักทีนะครับคุณควรจะเข้าถึงผมได้ง่ายๆสักบางมุมเพราะปกติผมคงไม่มาพูดอะไรแบบนี้ให้ทุกคนฟังมันเป็นอะไรที่แบบใช้คำว่าพิเศษได้เลยนะนี่คือที่ผมมองอยู่ เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับสวนน้ำที่มันใหญ่มากขนาดนี้แต่ตอนที่ผมเรียนจบผมไม่มีเงินสักบาทเลยนะครับไม่มีจริงๆนะครับแต่คุณพ่อผมให้ที่ดินที่สร้างสตูดิโอปัจจุบันนี้มาแต่ว่าไม่ได้มีเงินสดอะไรนะครับต้องขอบคุณที่เขาเลี้ยงดูผมมาจนโตขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้และอยู่ทุกช่วงเวลาทั้งมีความสุขแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตอนดราม่านะครับขอบคุณแบบมากๆมีเพื่อนเราอันนี้เป็นลิฟต์นะครับเอาของขึ้นไปจะได้ไม่ต้องถือ <laughs> เหนื่อยไหมอ่ะ <laughs> สู้หน่อยนะมันลดน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งที่เราจะคุยกันก็คือถ้าเกิดไม่มีคนดูไม่พอไม่มีเพื่อนๆเราก็ไม่พอทุกอย่างมันมีองค์ประกอบของมันทุกอย่างมันมีประสบการณ์ที่หล่อหลอมเรามาถ้าเกิดไม่มีดราม่าก็คงไม่มีไฮโยเจลลี่เพราะว่าเวลาผมโดนถอดถอนสปอนเซอร์ผมจะคิดว่าแบบบางทีผมไม่ได้ผิดแล้วทำไมผมต้องโดนถอดถอนแต่ผมก็เข้าใจว่าดราม่ามันก็คือดราม่าไม่ว่าจะถูกหรือผิดหรือทำหรือไม่ทำมันก็ต้องโดนถอดถอนเพราะว่ามันเป็นดราม่าเขาต้องปกป้องตัวเองผมก็เลยมีแบรนด์ไฮโยเจลลี่ผมเลยมองว่าไฮโยเจลลี่มันเป็นเหมือนเพื่อนผมมันเติมเต็มความรู้สึกผมมันไม่ใช่เรื่องเงินนะครับทีนี้ผมก็ไม่มีสปอนเซอร์แต่ผมก็มีไฮโยเจลลี่ให้ผมได้โปรโมทมันเติมเต็มกันผมชอบรสองุ่นที่สุดแต่ว่าที่ผมเคยให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์กินแต่ผมยังไม่ได้ลงช่องทาง TikTok หรือว่าแฟนเพจเยอะก็เขาชอบรสองุ่นกันนะครับมันอร่อยมาก มันเปรี้ยวแล้วมันหวานมันโอเคมากๆมันพอดีมากโคลาก็ดีมากเนี่ยผมกินแล้วผมมีความสุขมากเลยบางคนที่แบบไม่ชอบรสอะไรแบบหอมๆหน่อยก็เป็นกลิ่นบลูเบอรี่ นิ่มๆแต่ว่าไม่ติดฟันนะครับ ลงมาเลยผมเห็นเพื่อนของเราแล้วอยู่จุดนู้นเขากำลังลงใน GoPro เห็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมาแล้วนั่นไงตรงโค้ง อีกอย่างหนึ่ง โอ้ผมเสียงแหบแล้วผมตะโกนเยอะไป บ๊ายบายอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณรักผมผมอยากให้ทุกคนรักเพื่อนๆของผมด้วยเพราะว่าเขาเปรียบเสมือนครอบครัวไม่ใช่เพื่อนร่วมงานนะครับทุกคนเลยนะครับผมมองเขาเป็นพี่น้องแบบพี่น้องครอบครัวนะครับผมมองว่ามันอาจจะไม่ที่สุดแต่ผมประสบความสำเร็จแล้วความสุขของผมมันอาจจะแบบเป็นการที่เห็นไฮโยเจลลี่ประสบความสำเร็จเห็นสวนน้ำนี้ประสบความสำเร็จหรือที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเห็นเพื่อนๆเราประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นผมจะผลักดันพวกเขาอเม
อาอูรักอาเมนะ รักอาอูไหม เฮ้ยโอเคแป๊บนึง นัดกันก่อนแล้วพูดพร้อมกัน สวยงามมากเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน